เปิดหัวด้วยข่าวคราวของควันหลงศึกเจ้ามวยไทยช่อง3ครับหลังเกมบรรลือฤทธิ์ศิษย์วัชรชัยครับชนะคะแนนเหนือธรณีจิตรเมืองนนท์ก็ทางผู้แพ้นะครับซ้อเอ๋ออกมาโพสต์หลังเกมครับบอกว่าไม่เป็นไรครับเอาใหม่ลูกหนูทำดีที่สุดแล้ว วันนี้ไม่ใช่วันของเราครับสู้สู้สู้ไปด้วยกันนะลูกรักของแม่จะแพ้หรือชนะนะครับแม่ก็อยู่ข้างลูกเสมอคนเก่งของแม่ครับพูดถึงมวยคู่นี้นะครับก็เบียดกันสูสีคนหนึ่งเดินครับคนหนึ่งรับคนรับก็ทำได้ดีส่วนคนเดินก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังครับจบเกมนะครับบรรลือฤทธิ์ศิษย์วัชรชัยชนะคะแนนไปครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้ครับฝากคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ แจ้งต่ออีกหน่อยครับสัปดาห์หน้ามวยช่อง3งดเจอกันอีกทีเสาร์ถัดไป ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ครับถือว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีของใครหลายๆคนเลยครับไม่มีไหว้ครูใส่กันเลยเปิดตัวนะครับฉายนัดแรกศึกสายเลือดคู่ในฝัน 3A ไก่ย่าง5ดาวครับเจอกับพระจันทร์ฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมศึกวันแชมเปี้ยนชิพครับวันที่30กรกฎาคมนี้ที่ประเทศสิงคโปร์ขอเป็นสดๆนะครับอย่าให้เป็นเทปเหมือนที่ผ่านมาเลยถ้าได้ดูสดๆนะครับจะได้อรรถรสและก็มันมากๆเลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ
เอาเลย บังเอาไหมอ่ะ
บางเฮีย10เลย
โอ้
บางเฮียเนี่ยเร็ว10เร็ว อะไรบางเฮีย
ไม่เชื่อพี่ลองเตะดู
พ่อเตะโดนขามึงโดนแข้ง
โดนหัวเข้าไง
ของเฮีย เร็ว